ก็แล้วแต่นะฮะเวลาจะนั่งจะลุกจะยืนเนี่ยมันเสียงดังไปหมดกรอกแบแกรบเหมือนปิ้งเขาเกลียบเหยียบสังกะสีเลยครับกรแบบับกรบกอะไรไม่รู้มันมันของธรรมดาเพราะว่าหัวเข่าคนเราเนี่ยเวลามันใช้งานมากๆจะนั่งจะยืนจะเดินเมื่อก่อนในผมไม่สามารถจะพับเพียบหรือคุกเข่าเวลากราบพระอะไรได้เลยท่านว่าถ้าไม่มีปัญหาเลยเป็นไปไม่ได้มันมีปัญหา จริงอาการเนี่ยมันเกิดกับผมเนี่ยมันเยอะแยะมากมายมากบางทีบางคนบอกเอ๊ะอย่างเอ็งไม่น่าจะมาปวดมาเมื่อยอะไรเองไม่ได้แบกได้หามงานใช้สมองนี่แหละครับและงานที่เวลาทํางานอย่างผมเป็นคอมเมนเตเตอร์อย่างรายการไม่ว่าจะเป็นไม้ทองคําหรือเพชรตัดเพชรทั้งเวิร์กพอย์เนี่ยฮะบางทีมันนั่งตั้งแต่11บเอโมงยันสามสี่ทุ่มเลยนะมันนั่งอยู่ตรงนั้นการนั่งเขาบอกนั่งแล้วเอ็งจะเมื่อยได้ไงเอ็งจะปวดได้ไงปวดนะครับมันมีความรู้สึกว่าผมทรมานมากครับ พการเจ็บการปวดไม่เหมือนเราเป็นแผลเราเป็นแผลเนี่ทุกคนจะเห็นใช่ไหมอ๋อเป็นแผลก็รักษาหายแต่มันปวดข้อปวดกระดูกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยธรรมชาติหรือด้วยอายุก็ได้ mm hmm. เจอบัณฑิตในเรื่องนี้แล้วเราคุยกันเอาสมองมากองรวมกันเอาความรู้สึกมาคุยกันว่าเฮ้ยผมเป็นอย่างเงี้ยลองไหม มันมีสูตรอะไรบ้างมันต้องใส่อะไรผสมอะไรแล้วสิ่งที่ถูกต้องที่เราใส่ไปนะมันมีประโยชน์กับร่างกายล้วนๆแล้วมันช่วยเริ่มจากบรรเทากลายเป็นรักษาเริ่มจากรักษากลายเป็นสิ่งที่ช่วยและส่งเสริมให้ข้อเขา่าทุกอย่างที่มันปวดที่มันเจ็บและทรมานเฮ้ยทุเราเบาบา,บางอ้าวอย่างนี้ต้องบอกต่อแล้วเก็บไว้คนเดียวก็บ้าเหรอมีคำคำหนึ่งที่นักศิลปะเขาบอกว่า ถ้าเรามีงานศิละปะเราต้องอวดเราต้องโชว์เมื่อเรามีของดีแบบนี้อยากโชว์และอยากจะอวดและมันดีซะด้วยผลที่มันได้กับผมผมอยากบอกครับผมถือว่าเป็นทานบาร,รมีตามหลักศาสนาเขาบอกว่ามีสิ่งดีๆเผยแพร่กันบอกกันอยากให้คุณลองใช้เรื่องัวเขาและข้อขอให้นดดูแลคุณครับ